สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Eden Katanyu นะครับ วันนี้ผมได้การ์ดซอง Premier League สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จากสำเพ็งมานะครับ คนขายบอกมีการันตีโอกาสได้ลายเซ็นด้วยนะครับ ผมซื้อมา มี การ์ดทั้งหมด หก ใบนะครับ ราคา สามร้อย กว่าบาท ถ้างั้นไปดูกันเลยครับ ถ้างั้นวันนี้ผมมีตัวช่วยในการเปิดการ์ดของผมก็คือ กรรไกรนะครับ มาตัดกันเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆลุ้นแบบพร้อมกัน เพราะผมมีซองนี้มันมีแค่หกใบเท่านั้นนะครับ มาค่อยๆลุ้นไม่ต้องรีบ ดูมีสลิปโค้ดอะไรด้วยอ้าวไม่มีเลยเดี๋ยวจะ มาดูใบแรกก่อนครับ ใบแรกเป็นใครครับตัวนี้ผมไม่เคยเปิดเลยนะครับ ไคฮาแวร์ตเชลซีครับ อันนี้เป็น base card number สี่ครับ ใบที่สองมาลุ้นกันเห็น โอ้โหดำๆไปแล้วอาร์เซนอลใครเอ่ย บูริโอซาก้า base card ครับ อือหือ นี่เบอร์ห้าสิบสอง หกสิบสองนะครับ ใบต่อไป อุ้ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ โอ้โห ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลย ซิตี้นี่ใครรูเบนดิอาร์ตร่าง base card สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองค่ะทุกคน หกใบ มาดูใบนี้ โอ้โห ทีมลีดยูไนเต็ด ไปกันเลยนะครับ นี่เบอร์ร้อยเก้าสิบสามนะครับ ไม่แน่ใจจะได้ run number ไหมครับทุกคน อุ้ย โรเบิร์ตซานเชสไบรตันครับตอนนี้จะอยู่ไบรตันอยู่ เบอร์หนึ่งร้อยสิบแปด อันนี้น่าจะเป็นใบสุดท้ายของเราแล้ว ลุ้นกันเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โฟเดนเดอะบอยอะไรก็ได้ครับ ขอ ไม่เอ๊ะ ผมขอหันหลังดีกว่า มา มาดูกัน มิดฟิลด์ด้วย ใครครับ เดอะบอยหรือเปล่า อันนี้โรดี้ครับ ร่างไหนเนี่ย เบอร์สิบเก้าน่าจะร่าง โอ้โห การ์ดสวยเลยครับใบนี้ วิบวับวิบวับด้วยครับ ถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ